สวัสดีค่ะ สัตว์เลี้ยงเซาะกราวนะคะ วิธีสังเกตน้องแกสบี้นะคะ อันนี้จะเป็นแกสบี้เพศเมียนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอ้วนหรือว่าเขาท้องนะคะ เพราะร่างก็จะท้วมๆหน่อยนะคะ การจะเช็คว่านะคะ น้องท้องหรือเปล่านะคะ วิธีการเช็คนะคะเบื้องต้นเลยก็คือจับน้องขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือบีบคลำตรงท้องนะคะ ตรงท้องน้องนะคะ คลำเบาๆนะคะ แต่ถ้าน้องท้องหรือว่าท้องที่แก่นิดนึงก็จะคลำโดนหัวน้องแกสบี้ตัวน้อยในท้องนะคะ แต่ถ้าท้องยังเหลวๆอยู่ก็ให้สันนิษฐานว่าน้องหนึ่งน้องอ้วนนะคะสองน้องอยู่ในท้องยังตัวเล็กอยู่นะคะ ก็คือสังเกตแบบบ้านๆนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ตัวเองเด้อ <laughs> แต่ถ้าคลำโดนก้อนนี่ชัวร์แน่นอน 100% ท้องแน่นอน แต่ถ้าโดนก้อนเมื่อไหร่ก็คือแยกน้องออกไปอีกคอกนึงนะคะ เผื่อว่าเวลาน้องคลอดนะคะ น้องจะได้ไม่รู้สึกกังวลนะคะ เพราะว่าตัวอื่นอาจจะมาวุ่นวายกับเขานะคะเนาะ และอีกอย่างเวลาให้นมนะคะ ก็จะได้เป็นอิสระนะคะ คือเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือจับดูแล้วน้องท้องเหลวมากเลย แสดงว่าอ้วนจ้า